อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับวันนี้ผมมาพบกับทุกคนอีกครั้งนะครับกับช่องกูรูดิ King Surname วันนี้ผมมาทำบุญที่วัดสายไหมจังหวัดปทุมธานี วัดนี้เป็นวัดดังย่านปทุมธานีเลยนะครับ สถานที่ตั้งของวัดนี้ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกง่ายดาย หากเดินทางโดยรถยนต์ก็ search Google Map มาได้เลยนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเองครับ ท่านใดสะดวกที่จะมาทาง รถไฟฟ้าก็จะมี บี ที เอส สถานีคูคตครับลงแล้วก็ ต่อรถมาอีกนิดนึงก็จะถึง ในวันนี้ผมก็มาถึงที่วัดในเวลาเพลพอดีนะครับก็จะ พบกับพระ ตีกลองเพลครับแล้วก็ระฆัง แบบนี้ครับ ผมจะพาเดินชมรอบๆบริเวณวัดนะครับ ชมความสวยงามไปพร้อมกัน เมื่อไหว้พระทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีสถานที่ ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นสวนหย่อม แบบนี้ครับ บรรยากาศร่มรื่น สำหรับสายมู ต้องไม่พลาดนะครับที่นี่ มี ตะกรุด ลูกปืนครับ เด่นเรื่องโชคลาภวาสนาครับมีให้เช่าบูชากันที่นี่แล้วก็มา ไหว้ขอพรกัน กับกุมารทองไอ้ขาม ยืนเด่นเป็นสง่าตรงนี้ครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาชมวัดสายไหมกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ชมความสวยงามกันไปแล้วโอกาสหน้าผมจะพาไปเที่ยว ที่อื่นอีก อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ กับช่องกุรุดิต King Surname วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.